สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวดังหวยเด็ด เลขอ๊อฟ ศุภณัฐจุดประทัดไอ้ส้มฉุน บรรยากาศก่อนวันเลขออกที่วัดทรงเสวย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ชาวบ้านเดินทางมาไหว้ขอพรไอ้ส้มฉุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังนำของโปรดไอ้ส้มฉุน อาทิน้ำแดงขนมขบเคี้ยวของเล่น เสื้อผ้าสีแดง หนังสติ๊กมาถวาย พร้อมทั้งกระซิบข้างหูไอ้ส้มฉุนขอโชคลาภ โดยมีการจุดธูปไอ้ส้มฉุนเพื่อนำตัวเลข ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งก่อนหน้านี้ไอ้ส้มฉุนให้เลขกับผู้ที่มากราบไหว้ขอพรมาแล้วกว่า 30 ติด ด้านนักร้องนักแสดงหนุ่มอ๊อฟ ศุภนิตเดินทางมากราบไหว้ขอพรไอ้ส้มฉุน พร้อมประทัด 100,000 นัดถวาย หลังจากกราบไหว้เสร็จ ได้จุดประทัด จากนั้นนักร้องหนุ่มโพสต์ภาพเลขหางประทัด แคปชั่นว่า ก็น้องชอบสีแดง #ไอ้ส้มฉุน #วัดทรงเสวย โดยเลขหางประทัดได้เลข 92 และ 836 ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ